นี่พามาชมสวนพี่แตวนะคะ อาทิตย์ก่อนมาแล้วมาดูความคืบหน้า โซนที่ถ่ายให้เห็นอยู่นี่ก็คือ ประมาณเดือน เดือนครึ่งนะคะ ยังไม่ถึงสองเดือนค่ะ เอ้ย บางอันก็ดอกออกละ โซนนี้ก็คือยังไม่ถึงสองเดือน งามมากเลย คือโซนนี้คือสองเดือน กว่าๆนิดๆค่ะ สองเดือน สิบวันประมาณนี้นะคะ วันนี้มากับหมาตอกแรก หมาตอกแรกเป็นหมาพิการรถชน ตั้งแต่หลายปีแล้วนะคะ ไปไหนก็อยากไปด้วย ตอนนี้เป็นสวนพี่แต้วนะคะกับลุงพิษ เดี๋ยวจะข้ามไปโซนนั้นเป็นสวนพี่หอม สวนพี่หอมก็สองเดือนกว่าเหมือนกันนะคะ ยังไม่ถึง สามเดือน ประมาณสองเดือนกว่าแต่ว่า งามมากเลย เห็นไหม ดอกออกแล้ว ของพี่หอมคนเดียวเลยนะ ดูแลคนเดียว โอ้นี่ เจ้าดูแลคนเดียวเจ้าเนี่ยบ่ไอ้หอม โอ้คือเก่งแท้ดูแลคนเดียวสวนตั้งกว้าง ใส่ปุ๋ยจักรอบแล้ว ไม่ถึงปุ๋ยวิทยาศาสตร์บ่ เออใส่สามรอบแล้ว
เคมี
ขี้ไก่ละใส่จักรอบแล้ว
ได้ขนาดก็ ได้รอบเดียว ว่ามัน เป็นเสียยาก็เธออีกเลย